ดู
มาเด้อพี่น้อง
ซิมไปเบิ่งดูซิมไปเบิ่งดู
อยู่ต่างประเทศเลยกะ อยู่ในประเทศหรือว่า <laughs> อยู่ไสก็มากินนำกันเด้อปิ้งไก่เซโนแซ่บได้มันเป็นแบบปิ้งไก่ที่ว่า
เออ เออ อ่า
มันเป็นไก่ลาดเฮาเด้อเนาะ
ปิ้งไก่กับเจ้าอันใดเนื้อแน่นกว่ากัน
อ้าวเนาะบ่แพ้ข้อยดอก <laughs> นี่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
<laughs> เอิ้นกินโซ่อีกต่างหากเด้อครับ
เนื้อมันนี่เห็นบ่เป็นตาแซ่บเด้
รับประกันความแซ่บเลยพวก
อืม
เอ้ย
แซ่บ
<laughs>
มาเด้อข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องมามามา
บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อนางเอกครับ
แซ่บเลยพี่น้อง
อืม
เราบ่ได้เอิ้นข้อยกินค่ะข้อยก็กินนำเรา
<laughs>
ข้อยก็กินแบบ
โอ้ย
ห้อง FC มากินนำ FC อ้ายแหละ
อืม กินคักๆโลด
เนื้อแน่นๆเป็นไก่เซโนแซ่บได้
กินให้เบิดบ่เบิดก็ห่อเมือเด้อ ขายหน่อไม้ขายกบ ร้านของป่าข้างทางครับขายดีขายดี ฮอดนะครับ เซโนเซโน ก็ส่วนแอสซัง หืม เต็มถัง อึ๊บโอ้ย ฝนเปียก
มันตกบ่
ฮะ
มันตกบ่
ตกตกเรื่อยๆ ตกตกหยุดหยุด
บ่เปียกเลยนะเจ้า
น้อยเดียวอยู่นี่นะ ขี่มาบ่ไกลบ่เปียก อึ๊บ เต็มถัง ลิตร23,000 23,000เป็นเงินบาทจักบาท
อืมประมาณ
41ฮอดบ่40ฮอดแล้วบ่เนาะ
แม่นบ่ว่า
39เนาะ37จักแม่นบ่แม่น จุกๆไปเลย ฮอดอยู่บ่70
บ่ฮอด70มีแต่65
เนาะ
65,000จ้ะ
เนาะ
มันสิเหี่ยของเจ้า
มันเบิดคักกะดอกกะเดี้ย65เต็มปลอ60พอดีบ่ จับเอาแล้ววะ <laughs>
1 2 3 13
โอ้เงินบักหลายหนึ่งเว้ย ดึงแล่นสิเป็นแนวใดวะ <laughs>
บ่หลายส่ำเก่า
อืม จ้ะ
ได้เด้อ
ปตท.เซโนครับ มีทุกอย่างครับสามเหลี่ยมเซโนครับเพราะเครื่องอำนวยความสะดวก ครบครันครับร้านกาแฟห้องน้ำปตท.เซเว่นครับก็ถือว่าเป็น เซเว่นแห่งแรกของสะหวันนะเขตครับ เซโนเพราะว่าเป็นจุดศูนย์รวมของรถครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อเครื่องซื้อของนิดนึงครับแต่ว่าจะบ่ได้ถ่ายเบิ่งเลยครับจะ จังมาเบิ่งกันว่าได้สิได้หยังเนี่ยครับเซเว่นแห่งแรกของ สะหวันนะเขตครับ ออกมาแล้วจากเซเว่นก็บ่ได้หยังครับได้ครีมอาบน้ำกับครีมทาผิวครับ59,000 กีบ59,000 กีบประมาณ100 บาทครับ100 บาท ครีมอาบน้ำอันน้อยๆครับก็คือเป็นคือของไทยแหละครับของไทยแต่ว่าก็จะมีตัวหนังสือลาวพร้อมตัวหนังสือไทยพร้อมนะ นี่ครับตัวหนังสือลาวแล้วก็ตัวหนังสือไทยนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ บีไนท์โฆษณาให้พร้อม แล้วก็ ครีมทาผิวครับ เอาไว้ทาหน้าเวลาหน้ามันแห้ง ส่ำนี้แหละครับ เซโนเซโนปตท.ก็แบบดีนะครับเดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่ง ปิ้งไก่จักหน่อย สมมุติก็เป็นมีการจัดระเบียบแบบดีแหละครับ ผมก็น่าจะได้ฝากท้องแถวนี้แหละครับ มาขายข้างในเบิดเลยแต่เก่านี่ขายข้างถนนครับเดี๋ยวนี้ก็รวบรวมมาเข้า สามเหลี่ยมเบิดเลย สามเหลี่ยมเซโน เอ้า เจ๋งตัว มีทุกอย่างเลยครับสามเหลี่ยมเซโนผู้ใดใส่รถไฟฟ้าก็มีหม่องชาร์จรถไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าก็สามารถชาร์จได้ครับเดี๋ยวผมก็มาหาเลาะกินข้าวกันหิวข้าวแฮง เป็นหม่องชาร์จแบต รถไฟฟ้า นี่ก็เป็นร้านอาหารครับร้านอาหารร้าน กินร้านหม่องนั่งพักผ่อนครับท่ารถครับ ผมไปหากินข้าวกินน้ำก่อน อ่านได้ปะ อ่านได้ดีอ่านได้ดี อ่านได้ดี อ่านได้ที่โศกดี อ้าวจะเอ <laughs> โอ้ยฮะ ใส่ห่านเจ้า ห่านใดห่านนี่บ่โอ้ คือมีลูกน้อยวะ โอ้ย เดี๋ยวคอยสูดหนุน มีอยู่บ่ตำบักฮง เอ้ยลูกน้อยลูกเจ้าบ่
น้องอาลูก
บ่ คันบอกว่าลูกเจ้าก็เสื้ออยู่ได้นี่ ปิ้งไก่เซโน่ครับ
กินข้าววะ มาเอาเด้อ
อ๋อตัวบักใหญ่กระดอกกระเดี่ยเอาเด้อลูกไข่เด้อลูกไข่เด้อโอ้ย เข้ามาลูกเจ้านี่เขาก็เสื้อได้นี่
เนาะ
เออคืออยู่เลย คือ <laughs> ตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวครับปิ้งไก่เซโน่ครับยามแลงเปิดฮอดจักทุ่มเจ้ แม่นบ่เจ้าเปิดฮอดจักทุ่มวะดูนี่เขาขายกันฮอดจักโมงวะ
อิงตามแต่บางมือก็เปิดเช้า ตามมีกำหนด
อ๋อบ่มีกำหนดก็คือผู้ใดอยากขายดึกก็ขายดึกได้บ่
แม่น
อ๋ออยากปิด
แยกก็ได้
ปิดก็ปิดอยากเปิดก็เปิดอยากแจ้งก็ได้อ๋อแล้วแต่เจ้าของ โอ้ประมาณนั้นครับก็พอได้กินอยู่ครับพอได้กินผู้ใดที่อยากมากินครับปิ้งไก่เซโน่ครับ ถือว่าเป็นปิ้งไก่ขึ้นชื่อครับขายหลายแห่ครับเยอะมากเยอะอีหลี ประมาณจักร้านเจ้อยู่นี่นะ ฮอด20บ่ อู้30เลยบ่
รวมสถานอยู่ภาคทาง
โอ้
รวมเขานำ
โอ้รวมข้างทางกันยัง30กว่าไปเลยซะ ประมาณ30กว่าร้านนะขึ้นเบิ่งครับขายดีบ่ดีครับเพราะว่ารถไปรถมามันต้องพักอยู่นี่เบิดนะต้องกินต้องหยังอยู่นี่ก่อนที่จะขึ้นเหนือก่อนที่จะลงใต้ก็ต้องผ่านเซโน่ครับเพิ่นฮ้องว่าสามเหลี่ยมเซโน่ครับอยู่นี่ มาแล้วครับกินข้าวนำกัน ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง นัวดีขนาด เฮ็ดงานไปพร้อมกินไปพร้อมครับเฮ็ดหน้าปกคลิป หิวข้าวจนสั่นครับ เบิดมื้อ มาเซโนต้องกินปิ้งไก่เซโนครับ บ่แม่นหยังดอก ผมบ่ได้กินโดนแล้ว เป็นปีแล้ว นี่ครับ แซ่บอยู่เดะครับแต่ว่ามันกินคนเดียวเนาะมันกินบ่เบิดอะนะตัวบ่ได้แพงเลยครับตัวประมาณสัก100นิดๆผมกินไปทั้งเบิดนี่ก็95,000 95,000ก็ประมาณสัก150บาทประมาณนั้นก็พอกินพอกินครับผู้ใดกินบ่เบิดก็ห่อพร้อมข้าวเหนียวเพิ่นก็ให้ติ๊บบักใหญ่ ทั้งข้าวเหนียวทั้งตำบัก หุ่ง หิวข้าวจนสั่นว่าหั้น อิ่มแล้วครับบัดนี้ พอดีว่าอิ่มแล้วว่าสิพาไปเลาะบรรยากาศเซโนยามมื้อแลงครับพาไปเบิ่งสาวๆเราบ่ต้องไปยากเลยครับตอนนี้สาวๆมานั่งอยู่ตรงหน้าผมแล้ว
โอ้ย
<laughs> นี่ครับสาวรุ่นใหญ่เซโนครับ <laughs> ว่าแม่นไผเหลียวกันอยู่ว่าซั่น
สบายดีเบิดทุกคน
ข้อยก็เหลียวเจ้าอยู่เดะว่าแม่นผู้ใดผู้ใดวะเคยพ้อกันอยู่ไส
อ้าวข้อยก็มาทำอิฐกันเนาะ
อืม อืม
บ่จื้อเลยเนาะ
โอ๊ย
คำว่า
พ้อกันตอนนั้นเจ้า
เห็นเจ้าก็มื้อนั้นก็เจ้าบ่ได้ใส่หมวกก็เลยว่าบ่เห็น
แม่นบ่ พ้อกันตอนนั้นน่ะเจ้าก็ตุ้ยกว่านี้
มันแบบว่ามัน แนวนั้นบ่
<laughs> แม่น
<laughs> ตายแล้ว
<laughs> ตอนนี้หุ่นดีหุ่นดีหุ่นดีตอนนี้หุ่นดีอืม
ยังตุ้ยคือเก่าหั้นแหละเป็นหนุ่มๆเสือ
อืม อืม คือผมเคยไปกินข้าวเรือนไอ้จอยนะครับหลายๆคนที่ได้เบิ่งคลิปผมก็น่าจะเคยเห็นแวบๆครับที่เรือนไอ้จอยนะอาจจะเคยเห็นครับมื้อนั้นก็เพิ่นก็ไปกินพอดีนี่แหละนี่ก็อ้ายเพิ่นกับเมียเพิ่นกับเพิ่นกับหมู่เพิ่นหยังเพิ่นนี่แหละไปกินนำกันครับ พอดีเลยแล้วเอาจับเป็นนางเอกเลยนี่ครับ สาวรุ่นใหญ่เซโนครับ
อย่าว่ากันได้เด้อ
ของดีเซโนบ่ได้ว่าจะมีแต่ไก่เดะครับ
มาเด้อมากินปิ้งไก่
อืม
แซ่บ
อิหยังแซ่บสุดในเซโน
ๆปิ้งไก่ บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
บ่แม่นเจ้าของใด
<laughs>
<laughs> นี่ตำบักหุ่งมาเด้อ
ตำบักหุ่งก็จนชืดเบิดเลย <laughs>
คน คือแบบ เอาคำแนวอิ่มเลยเนาะ
เอาเชิญชวนพี่น้องมากินเบิ่งดู
มาเด้อพี่น้อง
ซิมไปเบิ่งดูซิมให้เบิ่งดู
อยู่ต่างประเทศเลยกะอยู่ในประเทศหรือว่า อยู่ไสก็มากินปิ้งกันเด้อปิ้งไก่เซโนแซ่บได้มันเป็นแบบปิ้งไก่ที่ว่า
เออ อืม อ่า
มันเป็นไก่ลาดเฮาเด้อแบบว่าเป็นไก่ลาดเฮาเลยบ่แม่นแบบ
เออ
ปิ้งไก่พันธุ์อิหยังอะนะ
ไก่ลาดบ้านเรานี่เนาะก็คือไก่บ้านว่าซั่นเถาะเนาะคนไทยเขาสิว่าไก่บ้าน
แม่น แม่น
อืม
แซ่บได้แบบว่าเนื้อมันก็แน่น
อืม
บ่คืออั่นปิ้งไก่พันธุ์แล้วเนื้อมันสิบ่แน่นเห็นบ่พี่น้อง
ปิ้งไก่กับเจ้าอันใดเนื้อแน่นกว่ากัน
อ้าวเนาะบ่แพ้ข้อยดอก <laughs> นี่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
<laughs> เออกินโซ่อีกต่างหากเด้อครับ
เนื้อมันนี่เห็นบ่เป็นตาแซ่บเดะ
รับประกันความแซ่บเลยพู้น
อืม
เอ้ย
แซ่บ มาเด้อ
<laughs> รับประกันความแซ่บครับ
มากินนำกันเด้อ แซ่บเลยได้
รายการ
เนื้อมันก็แน่นๆพี่น้อง
โอ้
มามากินนำกัน FC อ้าย
FC บ่าวนายบ่าวนาย ไอ้นี่เจ้าเป็นเอื้อยข่อยเหรอวะ
<laughs> ด้วย อ้ายบ่หรือเอื้อย
เจ้าเหรอเป็นเอื้อยข่อยเหรอวะ
แม่นบ่
เออ
มาเด้อมาเด้อ เนื้อแน่นๆปิ้งไก่พี่น้อง
ฮะทุกคน
<laughs>
ปวดหมู่เพิ่นครับบัดนี้
อืม
มาเด้อมาเด้อโฆษณาเนี่ยของดีเซโนนี่ร้านใดแซ่บสุด
อืมฮ้านเจ๊นก
แซ่บผู้ร้านของแซ่บแล้วแต่ผู้มักครับถ้าผู้ใดแบบ บอกว่าแซ่บสุดนี่เพิ่นก็สิบอกว่าร้านหมายเลขเก้าเพิ่นสิว่า
ฮ้านเจ๊นกเด้อฮ้านเจ๊นกเด้อ
ร้านเจโนกครับเลขเก้าครับเข้ามาเลยครับช่วงกลางๆจักแซ่บบ่แซ่บแล้ว
แซ่บกว่าหมู่ ข้อยนี่ ขาประจำฮ้านนี้ได้เพราะว่าฮ้านเรา
จักแซ่บบ่แซ่บแล้วให้รีวิวเล่นๆกินอีหลี นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ก็แนวมันแหละเนาะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว เหลือบ่
ปิ้งไก่
รายการครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องมามามา
บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อนางเอกครับแต่ว่าเฮาพ้อกันนี่โดนแล้วเจ้าชื่อหยังข้อยอยากถามเจ้าอยู่ข้อยลืมชื่อเจ้า <laughs>
ชื่อบะ
เออ
ชื่อร้อย
เจ๊ร้อย
บ่เว้าเจ้เพราะว่าข้อยก็ยังจนอยู่เออ <laughs> เว้าธรรมดานี่แหล้ว
เฮ้ยบ่เกี่ยวนะเจ๊มันบ่ได้เกี่ยวกับจนกับรวยมันคนเก่งเจ๊มันคนเก่ง
เอื้อยบ่ แนวนั้นบ่เอื้อยบ่
เอิ้นเอื้อยบ่เออ
แนะนำเอื้อยบ่
เอิ้นข้อยเอิ้นเจ้าเอื้อยเนาะ
<laughs> โดยบ่เป็นหยัง
เจ้าเอิ้นข้อยอ้ายก็บ่เป็นหยังข้อยเอิ้นเจ้าเอื้อยคือกันเนาะ
อื ม อืม
ต่างคนต่างเอิ้นเจ๊
ก็สิเป็นหยัง
เอื้อยลอย
แซ่บเลยพี่น้อง
<laughs> อืม
เราบ่ได้เอิ้นข้อยกินค่ะข้อยก็กินนำเลา
<laughs>
ข้อยก็กินแบบ
โอ้ย
ฮ้อง FC มากินนำ FC อ้ายแหละ
กินคักๆโลด
เนื้อแน่นๆปิ้งไก่เซโนแซ่บได้
กินให้เบิดบ่เบิดก็ห่อเมือเด้อ ข้อยจ่ายให้เรียบร้อยแล้วล่ะ
แนวนั้นบ่เจ้าบ่เอาเมือบ่
อือ
เป็นหยัง
สิไปกินอยู่ไส
เอาเมือดีกว่า
อืม มันยาก
อันยากหยังห่อใส่ถุงเอาเมือกิน <laughs>
มันยากมันยาก
แซ่บเด้อมามามากินพี่น้อง
กิน เซโนนอกจากปิ้งไก่มีหม้องใดแบบอันใดแซ่บๆแหน่ นอกจากปิ้งไก่
นอกจากปิ้งไก่บ่
อืมอันใดแซ่บสุด
ถ้าสิไปกินเนาะ ไปกินปิ้งแบ้บ่หรือว่าหยัง
โอ้มีร้านปิ้งแบ้อีก
อ้าวถ้าว่าบ่อยากกินปิ้งไก่เนาะ
อืม
เราก็ไปกิน ถ้าว่าอยากไปกินร้านอาหารแบบคือแบบ ร้านปิ้งแบ้บ่ปิ้งเป็ดบ่
อ๋อ
ร้านตำบ่แบบนี้มันก็มีหลายบ่อนที่เราสิได้ไปหั้นนะแบบไปลิ้นว่าซี้ซะ กินเหล้ากินเบียร์แบบ ชิลๆว่าซี้ซะถ้าว่างเนาะ ถ้าสิไป
ก็มีเบิดเนาะเพราะว่าอยู่นี่ก็มีเซเว่นมีปตท.มีร้านสะดวกซื้อ
แม่นๆบาง
สามารถที่จะมีหม้องซื้อกินได้หมดมื้อหมดคืน
แม่นๆเพิ่นบ่ได้ปิดเด้แบบว่าเปิดตลอด24ชั่วโมงอยู่ในนี้
อืม อืม